ไอตัวของ BCG โมเดลกับ EEC เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันยังไงคะผอ
EEC กับ BCG จริงๆมันจะมีความคล้ายกันอยู่หน่อยหนึ่งนะครับอย่างกรณีของ EEC เนี่ยถ้าเราจะทำ EEC ได้ EEC ก็จะกำหนดพื้นที่
ค่ะ
ขึ้นมาว่า3จังหวัด เสร็จแล้ว EEC ก็บอกว่าเอ๊ะถ้าจะพัฒนา3จังหวัดนี้ ให้ได้ตามแผนนะครับมีอุตสาหกรรมมีอะไรท่องเที่ยวมีโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องทำอะไรบ้างรัฐบาลจะต้องลงทุนอะไรเอกชนต้องลงทุนอะไรนะครับ ในทำนองเดียวกันคล้ายๆกันพอเรามีโครงการของ BCG เราก็แต่ BCG เนี่ยเรากำหนดพีระมิด4สาขา
ค่ะ
แทนที่จะกำหนดเป็นพื้นที่3จังหวัด ก็เป็น sector 4 sector นะครับ ใน4 sector นั้นเราก็มาวิเคราะห์เหมือนกันว่าอุตสาหกรรมมีใครบ้างที่จะมาช่วยขับเคลื่อนตัวนี้นะครับ ในเชิงกฎหมายมันติดล็อกอะไรมันก็ติดล็อกเหมือนกันนะเหมือนกับ EEC อ่ะมันก็มีกฎหมายที่ล็อกอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
BCG ก็เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราพูดเรื่องของ circular economy
อืม
circular หมายความว่าเราเอาของซึ่งเป็นของเสีย จากที่หนึ่งเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในอีกที่หนึ่งเพื่อผลิตขึ้นมาเป็นสินค้าอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ การเคลื่อนย้าย วัตถุที่เป็นของเสียเนี่ยข้ามจากโรงงานหนึ่งไปอีกโรงงานหนึ่งในพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ย มันก็ติดกฎหมายว่าทำไม่ได้แบบนี้ฮะ พอทำไม่ได้ปุ๊บอ้าวมันก็จะให้ไอ้คนที่ผลิตสินค้านี้มาตั้งโรงงานใหม่ที่นี่เขาก็ต้องลงทุนใหม่เขาก็ไม่มานะครับเราก็ต้องไปแก้กฎหมายว่าในเคสแบบเนี้ยที่จะทำให้เกิด การ ขนส่ง สินค้าประเภทที่เป็นของเสียจากอุตสาหกรรมหนึ่งไปอีกอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยกับอีกพื้นที่หนึ่งต้องทำได้อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องไปปลดล็อกในแง่กฎหมาย ความคล้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือต้องมีการวางแผนนะครับตัว
ค่ะ
EEC เอง ก็ส่งเสริมเรื่องอุตสาหกรรม
อืม
BCG มันก็มีอุตสาหกรรม
ใช่
นะครับอย่างน้อยใน4อุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะก็จะไปสอดคล้องกับของ EEC นะครับยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันนี้เนี่ยทางฝั่งของอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีใช่ไหมครับ เราก็ไป set up EECI I ก็คือตัว Innovation นะฮะ มันก็ไปเสริมกันเพราะว่า EEC เองถ้าผลิตอย่างเดียวเราก็ได้แค่เรื่องของการผลิตแต่ถ้าเราทำ Innovation มูลค่าเพิ่มก็จะสูงขึ้นแล้วก็สามารถดึงดูดคนที่จะเข้ามาทำอุตสาหกรรมต่างๆนั้นเนี่ยได้มากขึ้นตัว ECI นี่ก็จะให้เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม
ค่ะ
และการวิจัยนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่ลงไปแล้วโดยสวทช.
ค่ะ
นะซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยที่ใหญ่มาก ก็จะไปช่วยเรื่องของ Biorefinery นะครับ Biorefinery ก็แปลว่าเรามีเรื่องของวัตถุดิบทางด้าน ที่เป็นทรัพยากรชีวภาพ
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ถ้าจะทำให้ได้ผลผลิตที่มีมูลค่าสูง นะครับขึ้นมานะฮะ มันก็ต้องมีเทคโนโลยีที่ไปสกัดสิ่งที่มันมีมูลค่าสูงเนี่ยออกมา ซึ่งพวกนี้มันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่จะต้องใช้และต้องมีโครงสร้างพื้นฐานเครื่องไม้เครื่องมือ บวกกับบุคลากรที่มีความสามารถเนี่ยเข้าไปช่วยแล้วก็ทำไม่ใช่อยู่ๆบริษัทเอกชน โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นบริษัทเล็ก ๆ หรือบริษัทกลางนะมันจะทำพวกนี้ได้ทันที เพราะว่าการลงทุนมันสูง แล้วจะเอานักวิทยาศาสตร์ที่ไหนโอ้มันยากมาก มันเฉพาะบริษัทใหญ่ ๆ ซึ่งมาจากต่างประเทศเท่านั้นที่จะทำได้ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะส่งเสริมบริษัทไทยถูกไหมแล้วก็บริษัทที่มีขนาดเล็กด้วย เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็จะต้องมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จะไปช่วยบริษัทรายเล็กของเรา นะครับ แต่ก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะรายเล็ก บริษัทใหญ่ถ้าจะมาใช้ตรงนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นของคนไทย โดยเทคโนโลยีของคนไทยมา เพราะฉะนั้นมูลค่าเพิ่มที่มันสร้างขึ้นนะมันก็ตกเป็นของเรา
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ อย่าลืมติดตามที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ง่ายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ